มาสูดอากาศได้เต็มที่เลย หนีไป
ไม่ทัน
เอาไงดี
เลือกภาษาไทย กรุณากดหนึ่งต่อเจ้าหน้าที่กดเก้าระบบกำลังโอนสายของท่านไปยังเจ้าหน้าที่
ครับ เออ
ขณะนี้เป็นเวลานอกทำการ สวัสดีค่ะ
งั้นเดี๋ยวเข้า YouTube ดูนะ
ดี
How to กู้ระเบิด
ใหม่สแน็คแจ็ครสหอยเชลล์ภูเขาไฟสไปซี่
Skip ad สิ
คำเล็กๆแต่จัดจ้านด้วยรสชาติที่ยิ่งใหญ่
ไม่ได้มันบอกให้รอห้าวิ ได้แล้ว เขาบอกให้ตัดเส้นสีแดงพ่อ
เส้นสีแดงนะ ชัวร์ป่ะ อ่านคอมเมนต์ยัง
อย่าพ่อ คอมเมนต์มันบอกไม่ work
หมดหวังแล้ว หนีไปเถอะ
อย่าเพิ่งสิ้นหวังพ่อ เดี๋ยวจะเข้าเฟซโพสต์ถามเพื่อนให้นะ
เดี๋ยวเนี้ยไม่ค่อยมีใครเห็นโพสต์ละอัลกอริทึมมันเปลี่ยน
เดี๋ยวไล่ถามเพื่อนเอาก็ได้
เดี๋ยวนี้ใครเขาอ่านไลน์แล้วตอบกันบ้าง หนีไป
ฉันไม่ไป
หนีไปเซ่
ฉันไม่ไป
ไปซะ
เพื่อนตอบมาแล้ว สวัสดีวันจันทร์
เห็นไหม วันนี้วันศุกร์แท้ ๆ หนีไป พี่จะเอาตัวทับระเบิดไว้เอง เธอพาแม่ พาลูก
เอาถ่านออก
แต่ที่หนูคิดไม่ออกเลยคือ ทำไมสแน็คแจ็คถึงอร่อยทุกรสเลยคะ
เพราะสแน็คแจ็คทำจากถั่วลันเตา อบกรอบ ขนมที่คิดบวก ไม่ว่าจะบวกกับรสชาติไหน ก็อร่อย กรอบ มันส์ทุกรสชาติเลย อย่าลืมคิดบวกนะครับ